สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Supermarket EP 3 เราก็จะเห็นพนักงาน1คนนะครับ ขยันขันแข็งมาก เขาชื่อว่า พนักงาน Datchieploy แต่เขาคงไม่ใช่พนักงานธรรมดาคนนี้เขาน่าจะเป็นเจ้าของ ผู้จัดการร้านไปแล้ว ไหนแนะนำตัวสิครับ
ได้ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจังดุงครับ
อะไร จังโดอะไร
<chuckles> ชื่อจังดุงครับ
จังโดคืออะไรครับเนี่ย ไหนไม่ทำไมพูดไม่อ้าปากแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ดูหน้าตัวเองเลย
ใคร ทำไมจะร้องไห้ล่ะทำหน้าแปลกๆ
เพราะว่าผมบริหารอยู่คนเดียวครับ
อ๋อเธอก้มหน้าก้มตาด้วยโอ้โห โอเคโอเคโอเค
ก็แบบมาเวหน่อยไง หน่อย
ไม่ได้ชื่อ Datchieploy เหรอครับ จังโดจังโดอะไรเนี่ย
ชื่อจังดุง
จังโดมันคืออะไรอ่ะ
<chuckles> ไปกวาดข้างหน้าร้านครับพนักงานใหม่
ผมเป็นพนักงานเก่าครับ <laughs> ไม่ใช่พนักงานใหม่เนาะ ฝา
คน
ดหน้าร้านยังไงครับ ทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
ฝาดหน้าร้านยังไง
อ๋ออันดับแรกคือไม้กวาดครับ
ครับ แล้วไงต่อ
อันที่สองฟาดเลย
ได้ <laughs> เอาดีๆครับดีๆครับคุณเจ้าของร้านนะ
มันต้องหาขยะตอนนี้น่าจะยังไม่มีหรือว่าไม่มี
ใคร
มันจะอยู่ตามพื้นไง
เขาจะทิ้งขยะกันนะ
มันมีคนทิ้ง นี่นี่นี่อยู่นี่ขยะนี่นี่เห็นไหม
ไหน
เก็บครับเก็บ
แค่นั้นเหรอครับจบละ
ใช่ค่ะ อันนี้แหละ
ได้คุณผู้จัดการแค่เอาเงินเดือนให้นะอย่า
อุ๊ย อันอัน อันนี้คุณทำร้ายผู้จัดการนะครับ
เอาคุณผู้จัดการทำร้ายผมอ่ะทำไมอ่ะ ผมก็คนนะครับคุณผู้จัดการผมก็สู้นะ
คุณ ท้า คุณท้าทายอำนาจนะครับนี่
เออ
<chuckles>
ขอเสียงคุณผู้จัดการแบบ advance กว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
แอกวาดอะไรก่อน <chuckles> แอกวาดอะไรก่อนฮะ
นี่ฮะ
อย่า
อีกทีดิชอบ
ไม่เอา
อีกทีดิ
เนี่ยคุณเอากล่องมาไว้ตรงนี้ทำไมครับนี่โอ๊ย
ไม่ร้องเลยโอ้เศร้าอ่ะ
อย่า รออะไรก่อนเก็บกล่องครับนี่เห็นกล่องไหม
แล้วคุณให้ถือผมถือไม้ฝาดแล้วผมเก็บไม้ฝาดยังไง
มันถือได้มันถือได้ไหนลองถือดิก็ถือดิ
ไม่ได้มันบอกว่า holding something and something คุณมาถือได้คุณมาถือ ไม่ต้องวางไม้ฝาดนะ
<chuckles>
เห็นไหมมันไม่ได้คุณผู้จัดการนี่คุณผู้จัดการมั่วนะครับเนี่ย
อันนี้ฝากไว้ก่อนหน่อย
<laughs> ได้
โอ๊ย อันนี้คุณทำร้ายผู้จัดการนะครับ เดี๋ยวป้อนอาหารหมาให้กินเลย
อ่ะอะไรคืออะไรครับเนี่ยฮะ นะคุณผู้จัดการจะเอาเหรอครับฮะ
คุณช่วยดูของหน่อยครับว่าแบบ อ่ะตรงแล้วคุณเอาไม้กวาดมาไว้ตรงนี้ทำไมนี่
อ้าวเราต้องเอาไว้ตรงไหน เอาตรงนี้
มัน โอ้โหวางก็ยังเละเทะเลยครับ
อันมาเก็บหน่อยดิ
กรุณาวางดีๆเก็บเก็บครับเก็บคุณจะ
อ่ะว่าไง อ่ะแล้วไงต่อ เนี่ย
อ่ะคุณต้องไปวางไว้ที่ถังขยะคุณ
อันนี้ไม่ถูกกันเนี่ยผมวางเนี่ย ก็เผื่อในร้านมันต้องเลอะไง
อ๋อ ก็ได้
เออ อ่ะแล้วเนี่ยคุณผู้จัดการวางไม้ฝาดแบบเนี้ยถูกไหม
บ้ามันหลุดมือเฉย
<laughs>
มันหลุดมือเฉย
ได้ดู
เนี่ยคุณดูร้านยังไงครับนี่นี่เห็นไหม กระปงกระป๋องเนี่ย
อ่ะก็คุณก็ฝาดดิคุณถือไม้ฝาดอยู่คุณผู้จัดการ
ทำไมถึงไม่ ไม่มันไม่ใช่หน้าที่ของผม
ผมเอาไม้ฝาดเก็บไปแล้วไง
มันไม่ใช่หน้าที่ของผม
อ่ะก็ผมเอาไม้ฝาดเก็บไปแล้วแล้วคุณผู้จัดการถือไม้ฝาด
มันไม่ใช่หน้าที่ของผม
โอ้
คุณต้องกวาด
ขอเพิ่มเงินเดือนได้ไหมล่ะ ฮะ ขอเพิ่มเงินเดือนได้ไหมล่ะ
ไม่ให้ครับเงินเดือนไม่ให้ครับ
แล้วให้อะไร
ที่ ไม่ให้อะไรทั้งนั้น
แล้วผมมาทำงานที่นี่ผมฟรีเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ my god วางกันแล้วกันไม่ฟาดอ่ะ
คุณวางไว้ในห้างได้ยังไงเดี๋ยวลูกค้าเห็นเขาไม่ปลื้มเข้าใจเปล่า
อ่ะ แล้วคุณไปหยิบอันใหม่มาทำไมคุณก็หยิบอันนั้นมาเก็บสิครับ
แล้วทำไมไม่เก็บครับพนักงาน
อ๋อ ก็ผมเล็งตำแหน่งผู้จัดการไว้เมื่อไหร่คุณผู้จัดการจะออกผมจะได้เป็น
รู้สึกวันนี้เลิกไม่ค่อยดีเท่าไรเลยแบบว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อร้านอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีแบบว่า
ชื่อร้านอะไรครับนะ
กำลังคิดอยู่ครับว่าจะชื่ออะไรดี
อ่า ชื่อคุณแฟนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยฮะได้ไหมชื่อร้าน
จังดุ
อะไรนะ
ดุ
จังอะไรนะ
จังดุ
จังดูดคืออะไรวะแป๊บนึงไม่รู้
จังดุง
จังโดดคือใครอ่ะ
จัง ไม่รู้เหมือนกัน ได้ยินมาจากฝันเมื่อคืน
ดีนะเขาไม่ได้จังแต่โดอยู่
หมายถึงอะไร
<laughs> ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ไม้กวาดเหรอ
อาจจะใช่ครับอาจจะใช่ แล้วมันเก็บยังไงเนี่ยคุณผู้จัดการมาสอนหน่อยสิ
เก็บอะไรก่อนครับ
เนี่ยผมถือกล่องมาเนี่ยกล่องเนี่ย เอาไปตั้งตรงไหนนะ มันไม่เห็นจะใส่อะไรได้เลยนะ
แล้วคุณถือกล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะคุณผู้จัดการดูดิ
มันคืออะไรอ่ะ
ผมโยนทิ้งเลยแล้วกัน
อ่ะ แล้วคุณไปหยิบมาได้ยังไงครับเนี่ย
อ้าวก็มันอยู่ในร้านนะ ก็ไปหยิบมา
แล้วทำไมคุณไม่เติมสต็อกอะ
ก็นี่ผมจะเติมสต็อกเนี่ยก็ผมวางไม่ได้ผมไม่รู้มันใส่ตรงเชลฟ์ไหนไง
คุณทำไมคุณไม่เดินหาก่อนครับคุณไม่มีความรู้
ผมหาแล้วผมไม่หาผมจะมาถามแล้วเนี่ย งั้นผู้จัดการหาให้ผมหน่อยได้ไหม
เนี่ยคุณทำ ถังขยะอันนี้เลอะเทอะอีกแล้วครับนี่
คุณไม่เอาถังขยะมาตั้งนะบางคนมันกินในร้านเนี่ย โอ้ยเวน ลูกค้าส้นตีนกินแล้วก็ทิ้ง อันไหนคุณไว้ตรงไหนครับคุณผู้จัดการ
ผมใส่สต็อกให้เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> คุณไม่รู้ว่าวางตรงไหนใช่ไหมล่ะ
นี่ครับมันวางตรงนี้ครับนี่
ไหนไหนไหนครับเนี่ย
นี่ครับอยู่ในตู้แช่ฟรีซครับอันนี้
ไหนวะไหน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 
นี่ครับนี่ เห็นไหม
อ๋อห่อขาวเขียวเหลืองๆนี่ใช่ไหม มันคืออะไรอะสาหร่ายวากาเมะเหรอ
ใช่ มันคือ <clears throat>
มันคืออะไร
มันคือผักโขม
เอาผักโขม แล้วซูชิอะครับเนี่ยผมไม่รู้วางไงอะ
ซูชิอยู่ในตู้เย็นข้างหน้า
ในตู้เย็นเนาะ
เนี่ยครับ เห็นไหมว่ามันเต็ม
นี่ได้ไหม
ใส่ไม่ได้ครับห้ามใส่ตรงนั้นอ่ะ
ทำไมอะ
ผม
ไม่ใช่ตู้นี้เหรอที่ผมใส่ผิดเหรอ
คุณกดคลิกขวาออกมาเดี๋ยวนี้
เอาออกแล้วอะ
คุณเก็บขี้เนี่ยคุณมาขี้เลยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันเต็มแล้วตู้มันเต็มบีบี ไหนใครขี้
เนี่ย
ไม่ บ้าโอ้ my god
โอ้โหคุณมาปล่อยขี้ปล่อยอึตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
ไอ้บ้า ให้มันกินกะหรี่ปั๊บระวังไว้วะไอ้สัส
กะหรี่ปั๊บแล้วคือมันขี้มันคือขี้
มันใช่ขี้เหรอคนบ้าอะไรมันจะขี้ในห้าง
ก็ตะเกียคุณยกของหนักแล้วมันพูดออกมา
ไม่ใช่เหรอจากผมเหรอ ผู้จัดการกับมั่วนะเนี่ยไม่ใช่ขี้
ใช่ ใช่เลย
ไม่ใช่ขี้ครับคุณผู้จัดการ มันไม่ใช่ขี้นะครับ เดี๋ยวนะวางก่อน วางไงวันเนี้ย
กด F ว่างไง
วางแล้ววางแล้ว ของจะหมดแล้วคุณผู้จัดการสั่งหน่อยหรือปะ
ของอะไรจะหมด
ไม่รู้อะทิชชู่เหรอ ทิชชู่เหลืออยู่2 ถุง
อืมอู้ทิชชู่หมด
นี่ไงผมเก่งไหมผมดูสต็อกเป็นนะเนี่ย
อืม อุ้ยคุณเหมาะเลยนะครับนี่
อ่าตำแหน่งว่างรับผมไหมล่ะ
แต่ว่าข้างนอกอะเอามาไว้ในสต็อกด้วยครับ
อ้าวเหรอคุณสั่งไปตอนไหนเนี่ย
คุณ สั่งตะกี้เลยครับนี่
ก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย คุณนี่ก็ทำงานหัวไวเหมือนกันนะเนี่ยผมบอกปุ๊บคุณซ้ำปั๊บเลยอะ
อย่าลีลาครับอันนี้
ลีลาอะไรผมเอาเข้ามาอยู่นะ คุณมาดูหรือเปล่าผู้จัดการ
พอดีครับพอดีผมมองแต่สต็อกครับตอนนี้
โอ้ยคุณต้องดูรอบๆด้วยคุณต้องดูถึง ความใส่ใจในการทำงานของพนักงานด้วยนะครับเนี่ย
อืม
นี่ผมขนมาแบบไม่พักเลยเนี่ย คุณว่าไงล่ะ
เก่งมาก ทำต่อไป
ขอรางวัลด้วยครับคุณผู้จัดการครับ มีแบบโบนัสอะไรอย่างงี้ไหม
อืม เดี๋ยวผู้จัดการขอคิดดูก่อนนะ
คิดนานเลยป่ะครับ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าพนักงานคนนี้เขาไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะ
ไม่ทำเลยผมเข้ามา นี่ผมยกไม่พักเลยเนี่ยคุณผู้จัดการมาดูก่อน
อืมคุณหยุดไปหลายวันเกินอ่ะ
ถ้าเขาไม่ไล่ผมออก <laughs> เขาบอกผมเป็นพนักงานดีเด่นเวลาทำผมขยันเนี่ยเขาเห็น
คุณเอาไปใส่สต็อกเลยครับ
ดี อะไรผมก็ใส่เนี่ยสต็อกเต็มไปหมดนะผมใส่อยู่เนี่ย
อ๋องั้นก็ใส่ shelf เลยครับอันนั้นน่ะ
อ่ะ
เดินไปใส่ shelf เลย
ผมก็ใส่สต็อกยังไม่หมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
งานมันล้นมือใช่ไหมล่ะ
เชลนี่แปลว่าอะไรครับคุณ
shelf ก็คือ บนชั้นหน้าร้านน่ะ
อ่ะแล้วทำไมไม่บอกบนชั้นนะครับ
ไว้ก็คือความหมายเดียวกัน
เอาคุณอินเตอร์เหรอครับคุณจบมาจากนอกหรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นเด็กนอกเหรอค่รับ
ใช ใช่ครับ เป็นเด็กนอกครับ
คุณเป็นเด็กนอกตาทิพย์เหรอครับ
อืม
คุณจบมาจากรัฐไหนครับ California University หรือเปล่าครับเนี่ย
ดาวบ้านดอน
<laughs> มันร้องเพลงอะไรบ้างครับ <laughs> ดาวบันดอนเนี่ย
<chuckles>
อ่ะลองให้ผมฟังสักเพลงได้ปะล่ะ ผมจะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นเลยครับเนี่ย
ผม มันร้องแล้วคือคุณจะมีกระจิตกระใจในการทำงานมากขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ขอสักเพลงได้ไหมอ่ะ ลูกผมสีผมเดียวกันเป๊ะเลยครับ โอ้โหบีบีสั่งอะไรขนาดเนี้ย
บอกว่าให้ใส่สต๊อกทำไมไม่ใส่ครับอันนี้อู้งาน
เนี่ยผมใส่ไปเยอะแล้วครับเนี่ย ผมเพิ่งจะหยุดใส่ไม่เกิน
<chuckles>
นาทีหนึ่งคุณขยันสั่งอะไรขนาดเนี้ย
รู้สึกสต๊อกน่าจะไม่พอหรือเปล่านะต้องสั่งเชลฟ์เพิ่มหรือเปล่า
คุณ ขอช่องการขายสัก 2-3 ช่องได้ไหมพนักงานตายห่าพอดีครับถ้าคุณสั่งขนาดเนี้ย
บ่นจังเลยครับผมจ้างคุณมาให้ขนของนะครับ
ไม่ใช่ละ
เนี่ยหลังจากที่คุณขนของเสร็จอะคุณอย่าลืมไปกวาดในร้านนะ
อะไรนะ
อย่าลืมไปกวาดในร้านนะ
คุณก็ฝาดก่อนไม่ได้แล้วผมแยกร่างไม่ได้ คุณถือไม้ฝาดเข้าไปในร้านเลยงั้นน่ะ
ผม อ๋อ
คุณผู้จัดการอะ
โอเค <chuckles>
ได้แล้วคุณผู้จัดการเล่นอย่างนี้แล้วกันนะ ไหนวะ
ไม่คุณต้องขนของให้เสร็จ
ได้ เนี่ยผมเจอขยะด้วยอ๋อผมเก็บขยะแล้วคุณก็ตีผมอ่ะ
อ้าวโอ้ถูก อุ๊ยผมก็เห็นขยะเหมือนกันตะกี้อุ๊ย
นี่ไงมั่วซั่วมั่วซั่ว ก็หามั่วซั่วล้มไปดิ
ผมเก็บขยะนะตะกี้
แล้วก็ผมเป็นคนเก็บนะ
ผมกวาดขยะอยู่
คุณผู้จัดการ
ผมกวาดขยะอยู่ไงตะกี้
ใช่ที่ไหนคุณฝาดผมนะคุณไม่ได้ฝาดขยะนะ
อ้าวนึกว่าขยะ
ผมได้ผมไม่ใช่ขยะนะครับคุณนะเมื่อไหร่จะออกมาช่วยกันขน ผมหลังจะหักแล้วเนี่ยก้มๆเงยๆเนี่ย
หลังเจาะ
ใช่คุณต้องมาช่วยกันทำได้ไหมล่ะ ไม่ใช่คุณปล่อยให้ผมทำคนเดียว
<chuckles>
คุณผู้
หมายถึงขนของแหละ
ใช่ขนของครับคุณผู้จัดการ คุณผู้จัดการคิดอะไรครับเนี่ย
อืม
ยังไงต่อครับคุณผู้จัดการอันนี้มันจบวันยังเนี่ยจบแล้ว เตรียมตัวเข้าวัดแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เล่นวันอื่น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จุ๊บก่อนขอรางวัลด้วยครับ
อืม
ไม่เอามันไม่มีเสียงจุ๊บปะ อันนั้นมันม้อย
อื มเฮ้ย
ฮะทำไมทำเสียงโหดอ่ะ เอาใหม่ผมไม่ชอบเสียงโหดเมื่อกี้
อืม
เบาอ่ะมันเบาอ่ะคุณมันไม่แซงมันไม่จริงใจเลยผมไม่ต้องการเงินเดือนอะไรเลยนั่นเนี่ย เอาเร็วๆคุณผู้จัดการครับ ไม่หาวใส่ด้วยได้ไหม เอาเร็วๆอ่ะ เสียงไม่ช็อตอะคุณผู้จัดการ
ค่ะ
ท้ออ่ะเอาดีๆเด้ผมต้องการกำลังใจนะครับเนี่ย
อืม
ไม่มันไม่มีเสียง เงี้ยคุณไม่มีเสียงจุ๊บป่ะอ่ะเร็ว
เออ
คุณต้องฝึกไว้นะครับเนี่ย
อะไร
อ่ะเร็วๆ
อืม
เอ้ย ต้องกำลังใจไว้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อารมณ์ดีไว้เฮ้ย ไปแล้วนะครับคุณผู้จัดการเดี๋ยวผมมาช่วยต่อวันหลังเนี่ยผมต้องไปนอน แล้วทำไงออกได้เลยเหรอ
อืม